ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop บริการรับเติมเกม One Punch Man แล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
สวัสดีครับพบกับผมป้องแล้วก็ช่อง OnePong นะครับ กับเซิร์ฟเวอร์หกหกหก ตอนนี้เป็นตอนที่ สิบสาม เดี๋ยวผมจะเริ่มจากการอัปเดตพวกค่าพลังอันดับก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ยตัวพลังเนี่ยผมอยู่อันดับ ห้า แล้วก็อันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเป็นคุณ Easy Man พลังเขาเกือบจะหนึ่งล้านห้าแล้วนะครับ เร็วมาก แล้วก็อันดับสองเป็น Nice คุง อันดับสามเป็น อาร์ แอล อันดับสี่เป็นคุณโปเต้แซงมาแล้วนะ ขึ้นเป็นล้านสองเรียบร้อย ส่วนพลาดด่านเนี่ยผมก็ยังที่หนึ่งอยู่ดาวเนี่ยมันต้องเจ็ดร้อยห้านะครับ แต่ผมไปพลาดด่านหนึ่งแล้วแบบว่ามันต้องอ้างนับของก็ช่างมันไป เออก็ยอมยอมตกไปหน่อยนิดหน่อยนะครับ ตัวละครสุดเก่งอยู่อันดับห้านะครับ คุณโปเต้นี่คือแบบว่าเขามาแบบดาวแรงพุ่งมากนะครับ ได้โอ้เก่งจงอู้รองเท้าใช้ได้นะครับ แล้วก็กิลยังอยู่กิลเดิมนะครับ ตอนนี้เนี่ยเลเวลเราหกสิบสอง ก็จะมีระบบใหม่ที่เราปลดมา ก็คือตัวระบบค่าทักษะนะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะปลดของอัศวินจักรกลเป็นตัวแรก เพราะว่าเราจะได้ไปเคลียร์ฮีโร่ X ปีศาจ เราจะได้มีตั๋วแดงนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรามีถุงที่ได้ตรงนี้นะครับ ได้อยู่ประมาณหนึ่ง อ่า เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยหลังๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะไล่ฟาร์มหมดนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับ นี่อันนี้คือเราก็อัพไป เนื่องจากว่าอัศวินเนี่ยครับเป็นตัวที่พลังชีวิต ฉะนั้นเนี่ยเราจะอัพไปทางสายเลือดก่อน แต่ในช่วงแรกของการอัพอะครับ ผมจะอัพให้มันปลดตัวช่องใส่ rune ได้ก่อน เออ นี่นะครับ อันนี้คือช่องนี้ต้องใช้ ต้องโอ้ต้องใส่ rune ต้องเลเวลหกสิบแปด ฉะนั้นตอนนี้เราได้แค่อัพเฉยๆ นั้นผมไปแต่ฝั่งขวาแล้วกัน เออ นี่ แล้วก็มีประวัตินี้ปลดมาก็ได้ห้าเศษเบาๆครับ อัพได้เลยไหม อัพได้นะครับ แต่เศษไม่พอ <laughs> เออ เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยคือตัวระบบฝึกฝนทักษะเนี่ยผมปลดแล้วนะครับ ก็คือตัวฝั่งขวาตรงนี้นะครับ นี่ อ่า ปลดมาครับ เราจะฟาร์มของตัว ตัวฮีโร่นะครับ แต่เนื่องจากว่าระดับแรกอ่ะมันเป็นสีเขียว ซึ่งตอนนี้เราไม่ได้มีตัวไหนที่จะปลดเป็นสีเขียว ผมอาจจะต้องเสียกระป๋องฟรีไปก่อน เพื่อเคลียร์ด่านนะครับ แล้วก็ถ้าเราเอาตัวที่ลงอะครับ แล้วมันมีสมมุติว่า เอ้ย ลงหกตัว แล้วมันมีตัวเดียวที่เราปลดล็อกระบบทักษะครับ แล้วมัน drop ได้เนี่ย มันก็จะ drop แค่ตัวเหรียญของตัวนั้นนะครับ มันก็จะ drop ตามที่เราปลด trick ลับในการฟาร์มก็คือถ้าเราอยากจะให้ฟาร์มไหนเป็นตัวเฉพาะเจาะจงอะครับ เราก็ตั้งทีมโดยที่มีแค่ตัวตัวนั้นตัวเดียวที่ปลดล็อกตัวระบบทักษะแล้วตัวอื่นก็ใส่มาประกอบ ถ้ามันสามารถเล่นด่านผ่านได้ แต่น่าก็น่าจะผ่านนะครับ มันไม่ได้ยากอะไรมากขนาดนั้น เออ นี่นะครับ น่าจะไม่รู้ระดับสามเนี่ยจะเริ่มมี drop หรือยังนะครับ เราจะได้ฟาร์มอัศวินที่มันตึงๆ ตอนแรกผมก็นึกว่ามันจะใส่ตัวแผ่นทักษะ ไอตัวแผ่นได้เลยเว้ย ยังใส่ไม่ได้ นี่อันตอมิกฟันมานะครับ คือผมอยากจะปลดเคลียร์ฮีโร่ X ปีศาจได้ไกลๆ เพราะว่าเราจะได้ตั๋วมาปลดตัวสองร้อยยี่เปิดสองร้อยยี่สิบเผื่อลุ้นที่จะได้คิงสักทีเนี่ยก็จะเคลียร์ออกมานะครับ อันนี้เราปลดไปเรื่อยๆก่อน ตอนนี้ยังไม่มี drop ถุงฟ้านะครับ ตัว ยู อาร์ เนี่ยมันจะเริ่มเป็นที่ถุงฟ้า คือมันก็จะมีสามถุงระดับนี้เขียวฟ้าม่วง โดยที่ตัวด่านที่มัน drop เนี่ยมันก็จะปลดไปเรื่อยๆ ซึ่งในช่วงแรกเนี่ยตามที่เราเห็นเลย มันก็จะ drop แต่เขียว และเราไม่ได้มีตัวเขียวอะไรเงี้ย มันก็จะไม่ drop อ่า ก็จะเป็นอาการอย่างนี้นะครับ ทีนี้ผมไม่มั่นใจว่า เอส เอส อาร์ Plus เนี่ยตอนนี้เนี่ย มันเริ่มที่ตัวระดับฟ้าเลยหรือเปล่านะ เออ นี่ อือเคลียร์ไปครับ แล้วก็ข้ามเข้ามาด่านถัดไปครับ นี่ เออ อันนี้น่าผมคิดว่าระดับสามน่าจะมี drop แล้วนะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะกลายเป็นผมจะเอาตัวพลังงานกระป๋องม่วงอะครับ มาลงที่ด่านนี้ถ้าไอระดับสามมัน drop เหรียญฟ้าแล้วนะ เพราะว่าหนึ่งเนี่ยเราจะต้องฟาร์มตัวที่เป็นตัวหลักใน ไอ ดี ของเราก็คืออัศวินกับด้วง ฉะนั้นเนี่ยมันจะใช้ป๋องม่วงเยอะนะครับ เออ ใช้เยอะอยู่ ยิ่งถ้ามันปลดในระดับสุดท้ายนะ เนี่ยอันนี้ก็จะ drop ถุงฟ้าแล้วนะครับ เนี่ย เออ อันนี้ผมเคลียร์ครั้งหนึ่งก่อน แล้วก็เราน่าจะใช้ auto ได้เลยนะ แล้วก็จะมีเรื่องของการกดเพิ่มจำนวนเหรียญคูณ อ่ะเดี๋ยวผมจะพูดถึงในส่วนนั้นนี่แหละหลักๆ อันนี้ลงเคลียร์ไปก่อน ครั้งแรกมันข้ามไม่ได้นะครับ ต้องลง ต้องปล่อยให้มัน run ไป แต่ก็ไม่มีอะไรนะ ชิวๆอยู่แล้ว ถ้าสมมติไป ปึ๊บ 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 อื้อหือ ติดไม่ย่อท้ออยู่ครับ รอทัศมกิ อ่ะ โอ้โห บอม มาครับ active โจมตี เคลียร์ แล้วก็อันนี้ถัดมาเนี่ยยังเป็น atomic อยู่นะครับ atomic คิดซึม เห็นแล้วก็อยากได้นะ <laughs> เอ้ย atomic ชึบนี่โอ้ถ้าเป็นสามดาวนะเฟี้ยวฟ้าวเลยนะ จริงนะผมคิดยังเสียดายฮีโร่ปีศาจเลยวะเดี๋ยวนี้ไม่มีแจกดาบ atomic นะ แต่ก็เข้าใจได้นะ เออแจกมาก็ไม่ได้ใช้อ่ะ ผมไม่ได้ใช้อ่ะคนหนึ่งแน่นอนแหละ คุณทูอีซี่แมนอาจจะใช้ครับเขาโตโอยซามูไรอะ atomic นี่เห็นไหมมันก็จะ drop แล้วครับ trick ในการฟาร์มเนี่ยวันนี้ยังใช้ไม่ได้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็คือนี่ครับ ให้เรา กดตรงนี้ครับ มันจะมีการเพิ่มโบนัส ซึ่งเพิ่มโบนัสเนี่ยมันจะเพิ่มเหรียญที่ drop ตามตัวตั๋วเพิ่มที่เราใช้ ซึ่งผมจะใช้เท่าที่มีก่อน ก็คือตอนนี้เนี่ยเรามีตั๋วนี้ หนึ่ง ยี่สิบครั้งแล้วก็สามสิบครั้งอะไรประมาณนั้นนะครับ มันจะมีตั๋วที่เป็นเวลากับตั๋วที่เป็นครั้ง เออ อันนี้เราก็จะผมสมมุติเลือกอัศวินไปก่อนนะครับ ผมจิ้มไปเลยสองชุด เออ แล้วอันนี้ก็เหมือนกันครับ สามสิบครั้งฮีโร่ไปเลย อันนี้กดไปหมดเลยก็ได้ เพราะมันคือฮีโร่ตัวละครฮีโร่ตัวไหนก็ได้ แต่มันจะมีเหรียญที่เพิ่มอัตรา drop เป็น หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสอง เท่าอะไรประมาณนั้น ตอนนี้ผมยังไม่มีในไอเดียเนี่ย เดี๋ยวขอดูหน่อยดิ ผมก่อนที่ผมจะกดตั๋วนั่นน่ะสำคัญ เหมือนไซตามะน่าจะมีป่ะนะ เออ มีป่ะวะ จำไม่ได้ว่าว่าก่อนหน้านี้ผมหามาจากไหน แต่เติมแพ็กอะมันมีแน่ ผมจำได้เห็นแวบๆอยู่ อ่ะเดี๋ยวลองไซตามะดูนะครับ จะไม่ได้มันหาได้จากช่องทางไหน เพราะว่ามันเป็นทรัพยากรที่ไอใน ไอ ดี สามสองแปด ผมก็แบบปล่อยเรื่อยๆ แล้วมันก็มีมาเรื่อยๆใช้อะไรประมาณนั้นนะครับ จะใช่จากไซตามะปะวะ ไม่มีแล้วผมอาจจะจำผิดนะครับ อ่า นี่มีอันนี้เปิด เปิดห้องได้แวะเปิดหน่อยเผื่อมีในนี้ โอ้ยน่าจะกดอันนั้นจะอ่าเข้าไปดูห้องไม่เป็นไรนะครับ ผมมีกุญแจสีเงินอ่ะเยอะมากจากกิจกรรมตุ่นทุบ เออ นี่ครับ เปิดมา นี่ จะเปิดกล่องนี้ แต่ผมคิดว่าถ้ามันไม่มีเนี่ยอย่าไปดูแพ็คก่อนว่ามีแพ็คเติมไหมผมจะเทสให้ดูว่าเอ้ยมันระบบมันทำงานยังไง มันสามารถ stack ได้ถึงสูงสุดสามอย่างด้วยกันนะครับ ก็คือหนึ่งเป็นเมื่อกี้ตัวที่มันเป็นเหมือนสองสีอะที่เลือกเป็นตัวตัวไปอันหนึ่ง สองคือการแยกฝั่งฮีโร่ปีศาจเป็นจำนวนครั้งไป สามคือแยกฝั่งฮีโร่ปีศาจเป็นจำนวนนาทีไป เราสามารถกด stack ให้ได้สูงสุดถึงสามรูปแบบด้วยกันนะครับ โดยที่แบบสามเนี่ยมันจะมีทั้ง หนึ่งจุดสอง เท่าแล้วก็ หนึ่งจุดห้า เท่า อ่า เดี๋ยวผมไปดูแพ็คก่อน จะได้ไม่ต้องเสียเวลามานั่งหาอะไรพวกนั้นนะครับ นี่ ปั๊บ อันนี้ไม่ไม่ไม่ดอกมาไม่เป็นไรครับ นี่ได้มาไม่มีเลย อ่ะดูแพ็คก่อน มันจะเป็นตัวนี้นะครับ น่าจะมีอยู่มั้ง อันนี้ไม่ใช่แฮะ อันนี้ก็ไม่ใช่ เออว่ะไม่มีในแพ็คเติมเนาะ เออผมคิดว่าเราต้องได้อันนั้นก่อนแล้วกดถึงจะคุ้มที่สุดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมกดประมาณหนึ่งให้พลังงานไม่เต็มก่อนก็พอนะครับ นี่ อันนี้คือตอนนี้เนี่ยเรามี stack อยู่สองอย่างก็อาจจะไม่ได้คุ้มที่สุดนะครับ เนี่ย เนี่ยเราอันนี้ตอนนี้เนี่ยเราเลเวลยังไม่ถึงมันไม่สามารถกดหมัดเดียวได้ เราก็จะกดนี้ผมกดให้มันพลังงานไม่ล้นก่อนก็พอแล้วกันนะ ตอนนี้ผมก็ไปฟาร์มอัศวินจนค่าฝั่งเลือดเนี่ยครบเต็มแล้วนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยยังไม่ต้องอัพเลย ผมคิดว่าเดี๋ยววันถัดไปเนี่ย ผมน่าจะเก็บตรงตารางนี้ถึงห้าสิบ แล้วเดี๋ยวเราปั้นดวงกันต่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก่อนจะไปลุยฮีโร่ปีศาจนี่ครับ มาเคลียร์ของหมกนิดหน่อย ในส่วนนี้นะครับ เห็นมีคนคอมเมนต์บอกว่ามันสามารถดองไว้ตอนคอกิโลกิโลได้นะพี่ เออหมายถึงคอใหม่อะไรเงี้ย ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะจัดเลยตามที่กิจกรรมมันกำหนดนะ ว่าเอาเท่าไหร่นะครับ ปึ๊บ โอเค ได้คอกบฏมา ตอนนี้เราได้ไม่ค่อยได้ซีเรียสมากนักว่า เอ้ย เราจะได้อะไร เพราะว่าได้อะไรมาก็ไม่ได้ใช้นะครับ โอ้โห ปัญญาประดิษฐ์สอง สองอันติด รับรางวัลก่อนนะครับ ไหน ครบยังนะ มันต้องสุ่มทั้งหมด หกสิบ อัน ต่อ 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 มันก็เป็นพื้นฐานใน ไอ ดี นะครับ ตรงนี้ หกสิบ อัน อันนี้ หกสิบสอง แล้วก็ สิบแปด ครับ อันนี้แลกการรับดาวได้มา สาม ใบ ถึงอย่างนะ เนี่ยมันมีเนี่ยตัวละครถึงเลเวลสี่ผมจะถึงได้จริงๆเหรอวะอาคาอีกหนึ่งอันนะครับ หนึ่งชุด ผมกำลังคิดอยู่ว่า quest ที่เหลือนี่เราจะทำได้จริงๆใช่ไหม อืมดูยากอ่ะ นี่รับมาก่อนหรือว่าไอ้กล่องที่เขาแจกเขาอยากให้เราทำอย่างนั้นนะ เนี่ยต้องมีตัวละครหนึ่งตัวทะลวงวิจัยถึงเลเวลสองเลเวลสามเลเวลสี่ เขาดูหน่อยสิคือผมอาจจะทะลวงได้แต่ก่อนนั้นนี้อาจจะขาดเงินในเกมไง <laughs> เออช่วงนี้เงินใช้ในเกมเยอะมันจะมีนี่นะครับอีก secret หนึ่งที่บางคนสงสัยพี่ทำไมพี่ดองเพชรเยอะจังไม่ใช้บ้างเหรอพี่ ผมรอตัวดาวม่วงผมมากพอที่ผมจะสามารถส่งในโหมดฝั่งนี้ได้อยู่ฝั่งนี้นะครับปั๊มของได้ดีมากคือเงินน่ะปั๊มเงินจากไหนคุ้มมากนะครับร้อยเพชรเนี่ยผมจะได้ประมาณ แปดหมื่น นะครับถ้าสมมติเออส่งตัวตึงๆไปผม test จาก ไอ ดี หลักสามสองแปดผมแล้วหรือแม้กระทั่งถ้าเราจะเอาตาเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยคริสตัลได้สิบสองไหม สิบสองมั้งเออสิบสองหรือแปดอะไรสักที่หนึ่งนี่แหละนะครับแล้วมันก็ได้มาเยอะอยู่นะครับรวมถึงอันนี้ก็ด้วยฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวคริสตัลเนี่ยถ้าเราปลดอันนี้เยอะเนี่ยเราน่าจะได้ใช้หนักๆตอนตอนนั้นแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำยาอัพตัวการ์ดของอีเวนต์ไซตามะเหมือนกันฉะนั้นรอก่อนเพราะว่าเงื่อนไขมันเนี่ยมันมันจะเป็นต่ำๆต้องมี ดาวม่วงเนี่ยอุ้ยอัพเลเวลต้องมีดาวม่วงนะครับขั้นต่ำเนี่ย ก็คือหกดาวหกดาวม่วงคือจะกี่ตัวก็ได้แหละแต่ขอให้รวมกันนะเป็นหกดาวม่วงซึ่งตอนนี้เรามีแค่อัศวินสองร่วงสองเป็นแค่สี่ยังไม่พอนะครับ ไหนลองนี้ผมอัพอันนี้ปลดล็อกมาผมใส่ของอะไรดีอัศวินก็ได้มาใส่ไปก่อน เมื่อกี้เขาให้เราอ๋อนี่ไงตัวนี้ผมน่าจะทำได้โอ้ไม่พออยู่ดี อ๋อค่าของจีนอสผมว่าเดี๋ยวผมอาจจะไปนั่งทำหลังไมค์แล้วก็จีนอสน่าจะทำได้นะ ตัวอื่นอัพได้ไหมเนี่ยโอ้ยุงพวกนี้อัพได้ แต่แต่ตัวกระดาษกระดาษนี่มันเหมือนจะมีจำกัดนะเราอาจจะต้องเก็บ limit limit ไว้หน่อยอันนี้อัพอันนี้ได้เพิ่มพลังพื้นฐานมา เดี๋ยวผมไปเคลียร์หลังไมค์แล้วกันว่าน่าจะเคลียร์ได้ไหมมาถึงอีเวนต์หลักดีกว่าเราต่อสู้กันมามานานมากสำหรับฮีโร่ X ปีศาจตัวตัวราชาซีฟู้ดนะครับเออหวังว่าผมว่าผมว่ารอบนี้เราน่าจะผ่านนะ รอบนี้ผ่านแล้วก็ตอนนี้มันราคาลึกลับเนี่ยผมจะมีซื้อตัวตัวอุปกรณ์สีม่วงเพิ่มขึ้นไอ้สีส้มเพิ่มขึ้นตอนแรกผมลืมไปเออมันก็มีนี่หว่าก็ถ้ามันออกมาอีกเนี่ยเดี๋ยวเราจะซื้อเรื่อยๆเพราะว่าเออของทองก็เกลืออยู่นะครับก่อนหน้านี้ <laughs> เคลียร์ดีกว่าผมว่าเราเคลียร์ได้นะครับเราเคลียร์ได้อัศวินตอนนี้เราป่าแบบว่าชึบชับชึบชับเออชึบชับแบบแรงมาก ก่อนนี้เราขาด damage แบบนิดหน่อยตอนนี้ damage เราเพิ่มมาหนักแล้วอ่ะผมว่าเราน่าจะ ยัดมันเข้าอยู่นะครับมาอันนี้เราเจอตัวนี้น่าจะเป็นคลิปที่สามหรือว่าหรือคลิปที่สี่นี่แหละ <laughs> ราชาทะเลบอกมึงเบื่อกูยังผมมันยังไม่เบื่อมันเดี๋ยวได้เจอกัน วันนี้เราต้องปิดให้ได้ ปึ๊บขอดู damage ฟันเซตแรกก่อนนะครับปาดสองตัว ปึ๊บมาเข้ามา ไหนขอดู damage เซตแรกนะครับชึบ โอ้กดไปสี่ล้านเจ็ดนะครับผมจำได้แรกๆที่ผมไม่ผ่านตอนที่เพิ่งปลดด่านเนี้ยตอนนั้นสามล้านสี่เองมั้ง นี่เราเก็บตัวกลางครับ เออตอนนี้แรงขนาดนี้ต้องผ่านแล้วแหละนะพี่ชายปึ๊บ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  แล้วก็ตรงนี้พี่ดักชายอ่ะแบกรับ damage สักหน่อย ไป ปึ๊บติดโล่ไปครับไม่ใช่ติดโล่ติดกระดูก อันนี้คายออกมาครับแล้วก็ราชาต่อยมา เบาๆเบาๆแต่ตอนนี้สองตัวอีกรอบนึงนะครับ สี่ล้านเจ็ดไหมเมื่อกี้สี่ล้านหกเออต่างกันนิดหน่อยนิดหน่อยอันนี้ก็งับไป ปึ๊บปึ๊บ เออ แล้วก็พี่ตายไหมเฮ้ยยืนอยู่ได้ว่ะเอ้ยรอบนี้ผมยืนอยู่ได้อันนี้ผมว่าโล่ธรรมดาพอแล้วมันไม่น่าจะรับอะไรได้แล้ว นี่ครับแล้วก็ซอมบี้ยิงไป นี่ราชาติดกระดูกเลยเว้ย สวยๆมันจกมา <laughs> จกมาคำพูดแปลกๆปาดไปอีกทีนึงนี่สี่ล้านเจ็ดครับ แล้วก็งับตัวล่างเหมือนเดิม damage แรงขนาดนี้ขอปิดราชาได้เร็วๆหน่อยหรอวะ จริงผมก็คิดอยู่ว่าตัวทั้งตัวกลางแล้วก็ตัวล่างเนี่ยอันตรายสองตัวนะ คือตัวแถวตัวเหลืองกับชมพูไม่ค่อยอันตรายมากเพราะมันตีมันก็อย่างมากก็ฆ่าทีละตัวชมพูอันตรายนิดนึงมันเข้าซอมบี้แต่มันเลี่ยงได้ไอตัวฟ้านี่น่ากลัวจริงน่ากลัวกว่าราชาทะเล ปึ๊บราชาทะเลน่ากลัวคือมันอยู่ตรงนั้นมันป่านไม่เข้านะครับ <laughs> นี่ ผมว่านะชมพูถ้าโดนชมพูรอบนี้ราชาน่าจะไปด้วย เออราชาโอ้โอเคชมพูไปแต่ราชายังไม่ไปผมพูดผิดพูดผิด อย่างนี้ราชาเกิดอันนี้จังหวะก็สวนเหมือนกันราชาได้ต่อยชมพูเกิดเราก็จะได้ปาดเข้าแถวกลางนะครับ แล้วก็ปาด ปึ๊บปึ๊บ นะฮะคงเส้นคงวาแล้วสี่ล้านหกไม่เพี้ยนเลย แล้วก็นี้งับไปครับงับไป แล้วก็จิ้มมาครับขอแถวกลางเออสวยงามมากอุ้ยราชาไปแล้วครับเร็วมาก เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยส่งมาส่งมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้เนี่ยเราเหลือสามหน่อที่แบบเลือดแบบเต็มเต็มเลยอ่ะเต็มข้อสามตัวเลยครับ แล้วก็นะครับผมขอดูอาร์ซีวีเราเคลียร์ตัวไหนดีนะเดี๋ยวตัวกลางมันจกแต่ยังไม่ติดอันติผมว่า เอาตัว เอาตัวกลางให้มันไปก่อนแล้วกันไม่รู้จะเคลียร์ได้ไหมเดี๋ยวมันจะมีตอนเกิดอ่ะแล้วก็ฟันกลับเอาตัวล่างออกไปก่อนถ้านี้ยังไม่ผ่านเดี๋ยวผมก็ต้องไปรอเลเวลหกสิบหกสิบห้าหกสิบแปดแล้วนะครับไอคิวก็จะปลด cap อ่ะนานอยู่นะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออสวยมันไม่ได้ตีฟรีเอออาจจะไม่ใช่รอบเกิดไว้รอบนี้ แล้วก็อันนี้เรางัดตัววนไปครับปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วก็ตัวนี้กินตัวล่างไปครับ หรือว่าเราควรจะกินสลับนะไอ้ตัวล่างมันมีบางรอบที่มันเป็นแบบว่าตีธรรมดาเลยแล้วก็ให้กินตัวบนไปเออก็ไอเดียดูดีนะมันจะได้ตีธรรมดาแล้วเข้าแค่พิกกอด โอ้แต่มันตีจะมีแต่อันตีอย่างนี้นะผมว่ายังไงก็โดนอ่ะรอบนี้ หนึ่งนะผมกำลังคิดอยู่เพนี้ ถ้าเราอัศวินไปปาดแถวบน อันนี้กินไม่ได้ถ้าเราปาดล่าง เรากินตัวบนได้ เราก็จะเหลือแค่ตัวล่างตัวเดียว ผมว่าแบบนี้ก็ดีนะอ่ะลองเราลองเปลี่ยนเพดูก็คือเดี๋ยวนี้เราเคลียร์เลือดตัวแถวล่างหน่อย แล้วก็ยังไงก็ตายเดี๋ยวก่อน ในตัวนี้ก็ตายยังไงก็คายออกยังไงก็คายออกมาถ้าเราเคลียร์ตัวบนฉะนั้นผมอ่ะลองปาดตัวล่างดู เพราะรอบนี้เดี๋ยวเราให้สลับไปกินตัวบน ยังไงรอบนี้มันใช้อันติมันตายสองตัวอยู่แล้วนะครับ ปั๊บปั๊บเงียบเงียบเงียบมา แล้วก็อันนี้ปาดเข้ามา ตายครับ ตอนนี้เราหนึ่งหนึ่งแล้วผมปล่อยมันตีเองเลยดีกว่าหนึ่งหนึ่งรอบจะเหลือวะวะ <laughs> เสียวมากเลยว่ะ ยังได้อยู่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ รอบต่อไปต้องตายนะไม่รู้รอบเกิดผมเหลือไหมเธอสุดท้ายแล้วครับไปเออวู้ฮู้ผ่านแล้วเว้ยโอ้ย โอ้ยกูจะผ่านอุ้ยดอมันนานมากโอ้โหสุดยอดไอ้ดูอย่าแม่งไปติดดาดยุงอีกนี่ฮาเลยนะมาเดี๋ยวเรา skip รัวๆเลย skip รัวๆนะครับไม่น่าจะติดอะไรหรอกมั้ง flashlight ผมมีพี่ด้วงผม เอออันนี้ยุงนี่มีเรียกลูกน้องไหมไม่มีเรียกลูกน้องโอ้ยอันนี้สบายอันนี้อัศวินผมเก็บเน้นเน้น เน้นเน้น เออ นี่ครับอันนี้ตีมันยังก็ผ่าน อ้าวเวรกรรม <laughs> ไปทำไมมันติดอะไรขนาดนี้อ่ะมันติดบ่อยจังอ่ะ ผ่านได้หนึ่งแล้วก็ติดยาวโอ้โหผมอยากจะปลดไอ้ตั๋วตั๋วไม่มีเหรอเอาตั๋วผมรับไปแล้วเหรอเนี่ยสิบสามเฮ้ยอันนี้ได้นะเนี่ย อือหือเฮ้ยมันติดเหรอวะเป็นไปได้ไงวะขอดูหน่อยนะ หลังหลังถูกโจมตีจะดำเนินการไล่โจมตีด้วยการโจมตีทั่วไป อย่างนี้ตัวไหนมาตีก็ก็น่าจะ ไม่รอดหมดนะอ่ะขอลองดูเดี๋ยวดิเออผมผมติดอะไรวะด่านนี้ มันไม่มีลูกน้องนี่ ไม่มีลูกน้องแสดงว่าอัศวินเราแรงไม่พอหรอวะ แล้วตอนคุณประทูอีซี่แมนที่เขามีดาร์กชายนี่มันเขาผ่านได้ยังไงวะเดี๋ยวมันถึกขึ้นเหรออะไรอย่างเงี้ยเหรอ ปึ๊บนี่ นี่ไงมันมาแล้ว แล้วก็เก็บมา แล้วก็งับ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 อ๋อหรือว่ามันป่าโดนอัศวินไม่น่าจะติดโอ้โหตีธรรมดา แล้วก็อัศวิน จึ๊บจึ๊บจึ๊บตัวเดียวสองล้านสามครับมา รอบแรกรอบแรกตายเลยนะรอบเดียวตายเลยนะครับโอ้โหแต่เราก็เอาคืนแรงอยู่ห้าล้านเจ็ดนะเว้ยอันนี้กินไม่ช่วยอะไรนะครับหรือว่าเราต้องเปลี่ยนเอาพิกกอสออกวะเพื่อให้มีตัวรับตีได้มากขึ้น อืม จึ๊บ ตึ๊บอือเคลียร์มาครับ แล้วก็ อันนี้อันติปะอู้ อันติมันดูดเลือดแล้วมันแรงวะ เออโอ้ผมว่าพอเหลือตัวเดียวเนี่ยเราคงน่าจะโดนดูดเลือดรัวๆประมาณนั้น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ครับแล้วก็มันเข้ามาเออต้องใช้ตัวที่มันลด ลดอัตราการรักษาไหมผมว่าปู่บอมเราอาจจะต้องอันติป่ะวะ ปู่บอมมันเหมือนอันติจะลดอัตรารักษาป่ะวะนี่ไม่รู้จะมีผลไหมนะขอลองดูหน่อยดิ เออ อันนี้ยิงไปครับ ถ้าปู่บอมเนี่ย ulti เนี่ยมันจะมีอัตราลดอัตราการรักษาจริงๆนะ เพื่อเนี่ยทำให้อัตรารักษาเนี่ยลดลง เนี่ยลดลง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะลองดูหน่อยดิ ใช่ครับป่ะนะ มันมีเขียนไหมว่าติดสถานะ โอ้โห ผมดูไม่ออกเหมือนกัน โอ้โห มันฮิว มันฮิวหมดเลยว่ะ หรือว่าเราไม่ควรเหลือตัวชุบเยอะๆวะ แบบว่าเอาปล่อยให้มันตายๆไปเลยอ่ะ เพราะว่ายิ่งชุบเยอะมันได้ฮิวรัวป่ะวะ เออ ก็ ก็อาจมีสิทธินะ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเอาตัวแบบทีเดียวตาย แล้วมีปูบอมลดอัตราฮิวตัวเดียว นี่ไม่ต้องอะไรมากนะครับ เอ้ย จินน้อยไม่ได้ จินน้อยมีสองชีวิต แล้วก็แทงท็อป ฟูบุกิ นี่สองชีวิตเอาออกไปให้หมดเลย นี่ อ่ะลองดูแบบนี้อาจจะผ่านก็ได้นะ นี่ครับ นี่มันยิงมา แล้วก็ ถ้ามันอ๋อตอนนี้ยังไม่มีฮิวเพราะยังไม่ได้อันตินี่ ปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วก็มาครับ แล้วก็ไปเรียบร้อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เออ ก็เป็นไปได้นะ สมมติฐานที่ผมบอกอะคือพอตัวเราตีหลายตัวมันมีฮิวอะมันก็ฮิวเรื่อยมาเรื่อยๆ แต่ถ้าเราเหลือเป้าหมายเดียวเป็นอัศวินก็น่าจะได้อยู่ เออต้องตัดฮิวช่างมันไปก่อน จึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่ตอนแรกยังไม่มีฮิวมันเคลียร์เราหมดดง ตอนนี้คือหนึ่งหนึ่งมันฮิวมาเต็มก็แล้วไงวะ หลังจากนี้มึงหนึ่งหนึ่งกับกู มา สามล้านสามครับ แล้วก็เรา เออ แล้วตอนตีปกติฮิวมันไม่น่าจะเดี๋ยวดูดิ ได้ฮิวมา โอ้โหลืมดูว่ะ มาปาดเข้ามาครับ เออ แล้วก็ตีธรรมดามา ชึบชึบชึบโหแต่ไอตอนตีเนี่ยมันน่าจะฮิวหนักมากเลยนะ ดูที่ตอนฮิวมันเต็มหลอด ถ้าเต็มหลอดนี่ผมว่าเข้าใจว่าทำไมถึงแพ้ อันนี้มันยังไม่มีฮิว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยเกือบตาย เอาวะ เนี่ยครับ รอบนี้มันฮิวขึ้น โอ้โห เยอะนะน่ะ แล้วก็เข้าไปเต็มคอ แล้วก็มันเหมือน อุ้ยลูกไฟไม่มีว่ะ เนี่ย ลูกไฟไม่มีอ่ะ เออ น่าจะต้องสลับตัวอย่างน้อยที่เรามีลูกไฟหน่อย คอซอมบี้วะ แต่ซอมบี้มันก็ตายเกิดอ่ะ มันไม่ควรเราตายเกิดมันเขาดูกับเพื่อนรอบนี้ผ่านเลย ผมมันไม่ได้อันติไปรอบหนึ่งอ่ะ เนี่ยสองรอบแล้วนะ สองรอบนะ เนี่ยรอบไม่มีฮิวด้วยผมว่า ก็ ดูจากเรื่องไม่น่าจะปิดได้ แต่ขอลองดูหน่อย ขาดลูกไฟ ลูกไฟ งั้นเดี๋ยวลองคอบอม แล้วก็ เป็นลดอัตราการรักษาดู อ่ะก็คือเดี๋ยวเราให้บอมเนี่ยอันติได้ทีหนึ่ง ซิงเกิลแทนอันนี้ อืม เล่นเป็นแบบนี้ดู เดี๋ยวเปิดมาเราให้บอม ulti เลย ulti ทุกรอบเลยบอม ปึ๊บปึ๊บนะเราได้ลูกไฟมาครับ คือโล่เนี่ยมันเราไม่มีผลอยู่แล้วอ่ะมันเคลียร์ทีเดียวเราตายอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าตอนใส่ดาร์กชามาของคุณอีซี่แมนเขาน่าจะโดนทีเดียวไม่ตายมั้งเอ้ยเราดูคลิปเขาได้นี่ อ่ะเดี๋ยวถ้ารอบนี้ยังไม่ผ่านเดี๋ยวเราดูว่าเขาผ่านยังไง เนี่ยมันตีธรรมดาเราก็ตาย <laughs> เออนี่ห้าล้านเจ็ด เออต่อยแบบสะพรึงเออหืออื้อหือเข้าเนื้อเน้นๆแล้วก็บอมไปครับ มันลดอัตรารักษาจริงไหมวะเนี่ยมันเหมือนมี debuff สีแดงๆนะ ใช่ไหมเออเนี่ยเออเนี่ยน่าจะเป็นลดอัตราการรักษาละมั้ง แล้วก็อันนี้มันก็จะปาดเข้าตัวอัศวินนี่ฮิวมาเต็มหลอดแล้วก็เดี๋ยวอ่ะนี่เข้าไปครับ แล้วก็อัศวินตีไป พี่บอมแปะ debuff ทิ้งไว้หน่อย เพราะ debuff มันจะอยู่แค่สอง turn นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่มันฮิวน้อยลงแล้วเหรอเนี่ย <laughs> เออมาแล้วก็เดี๋ยวยุงก็จะสวนเราตอนนี้บอมก็จะไปนะครับ อืม เราคิดดูก่อนว่าเอ้ยการที่บอมอยู่นานกว่าปกติ turn หนึ่งมันคุ้มไหมเนี่ยโหมันฮิวมาเต็มหลอดเลยว่ะ นี่คือรถเลยวะเนี่ย <laughs> ไม่ค่อยรู้สึกเลยนะไม่ค่อยรู้สึกเลยนะไม่ค่อยรู้สึกเลยนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ตึ๊ดตึ๊ดหรือว่าเพราะตอนตอนมีดาร์กชายเนี่ยมันโดนโดนเข้าเนื้อทุกครั้งที่มันตีไง เอออาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ ไปครับ ไปต่อ แล้วก็ชึบชึบชึบสองล้านสองครับ ตอนนี้เนี่ยเราได้ ulti ทุกรอบแน่หรือว่าจะ จะชนะหรือเปล่า <laughs> รู้อยู่เหมือนกันนะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แล้วก็ ulti ulti อันนี้คือตายเกิดแล้วก็ ulti ธรรมดาครับ เอ้ยเกือบไปแล้วน่ะรอบรอบเกิดเราหมดยังวะ ว้าหมดแล้ว เออไม่ผ่านว่ะเดี๋ยวดูคุณอีซี่แมนกันหน่อยดีกว่าว่าเขาผ่านไปได้ยังไง นี่อันนี้เขาเขาผ่านคนเดียวนะครับ เดี๋ยวดูหน่อยสิ เออมีขอดูหน่อยว่าเออเขาจัดเป็นแบบนี้นะ หน้ากากหวาน หน้ากากหวานน่าจะโดนสวนทีเดียวตายไหมหรือไม่ตายวะ ถ้าไม่ตายนี่คืออาการโหดจัด ปึ๊บอันนี้เหมือนยังไม่มีไล่โจมตีไหม เออยิงมาครับ ตายนะครับแต่มันเหมือนมี damage เข้ามาขอดูหน่อยดิตอนที่มันตี ตอนที่ยุงตีเนี่ยเข้าเนื้อขนาดไหนมันน่าจะโดนโล่หนามสะท้อนอยู่นะ เอ๊ะตีมาแล้วก็จึ๊บจึ๊บนี่เห็นไหมเลือดมันลดทุกครั้งที่ตีนะครับเพราะโล่หนามดาร์กชายมันสะท้อน แต่มันก็ทีเดียวตายอยู่นะโอ้ยอัศวิน อัศวินเราน่าจะดูแรงกว่าวะนี่เออโอ้เนี่ย อัศวินเขาว่าโดนสวนไม่ตายนะครับ แต่ทัศมิกิตาย แต่พี่ดาร์กชายก็ไม่น่าจะทีเดียวตายมั้งใส่เลือดขนาดนั้นอันนี้ฮิวเลือดขึ้นมาครับ นี่โดนทีเดียวตายไหม ติดไม่ย่อท้อเลยนะก็คือตายนั่นแหละ แล้วก็พี่ยุงเข้มๆเข้ามาเอ๋ยเต็มข้อครับ แล้วก็ปาดมาอืมสองล้านสาม โหเลือดเหลือเท่านี้แล้วอ่ะ เออผมว่านั่นแหละไอ้เรื่องดักชายน่าจะเป็นหลักเออนี่เห็นไหมมันเข้าเนื้อทุกครั้งเลยนะ ตึ๊บ นี่ โหแล้วผ่านผ่านชิวจัดเลยว่ะ นี่อืมดักชายตัวตึงจริงๆตึงเรื่อง พี วี อี เนี่ย นี่โหดักชายยังยืนอยู่นะ ยังยืนอยู่อันไหนยิงมา แล้วก็เขาให้บอมตีธรรมดานะครับเปาะไป แล้วก็ยุงเคาะมา คือพอมันมีโล่สนามโล่โล่หนามเนี่ยทุกครั้งที่ยุงตีเนี่ยคือเหมือนแทบจะไม่ได้ฮิวเลยเพราะมันก็โดนโล่เข้าแล้วก็เก็บไปโอเค อีกอีกนานนะผมจะผ่านอะตรงนี้ damage อาจจะมีผมยังขาดอยู่เยอะ อาจจะต้องรอหกสิบห้าไม่ก็หกสิบแปดแต่อย่างน้อยเราก็ผ่านในด่านเวนั้นสักที สักทีสักทีกว่าจะผ่านได้นะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดไปผมคิดว่าคลิปถัดไปเนี่ยเอออันนี้ถือว่าดูโปรเจกต์หน่อย คือตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยเลเวลเนี่ยหกสิบสองแล้วครับแล้วตอนนี้เนี่ยเลเวลในเซิร์ฟผมเช็คดูแล้วเหมือนตอนนี้ผมยังเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็อันดับสองน่าจะเป็นคุณโปเต้ละมั้งที่ใกล้ๆกันนะครับเหมือนผมไปดูไลฟ์คุณโปเต้มาเนี่ยเขาปลดซื้ออันนี้เหมือนจะซื้อ ซื้อไปถึงสองร้อยห้าสิบสองรอบเลยนะแต่เหมือนไม่ได้ซื้อสามร้อยแปดสิบก็คือเขาจะได้พลังงานเยอะกว่าผมวันละหนึ่งร้อยยี่สิบผมซื้อหนึ่งแค่หนึ่งร้อยห้าสิบแค่นั้น อืมแล้วก็นี่ครับตัวแดงเนี่ยเราใกล้จะครบ สองร้อยยี่สิบแล้วนะครับ มีลุ้นอยู่เหมือนกันว่าผมคิดว่าดูจากไทม์ไลน์แล้ว น่าจะทันก่อนสิ้นเดือนแน่นะครับเป็นไปได้ผมก็อยากจะสุ่มวัน จันทร์นี้เลยนะแต่ก็ได้มาก็ยังทำคิงไม่ได้นะมันไม่มีหินปีศาจอยู่แล้ว แต่เผื่ออาจจะได้ออกตัว เอส เอส อาร์ ตัวอื่นอย่างหมาอะไรเงี้ยเผื่อจะช่วยในการผ่านด่านเออให้เราผ่านในด่านเมื่อกี้ได้หมาไม่รู้มันเพิ่มตัวได้เป็นของอัศวินหรือเปล่าเพราะมันเพิ่ม Max เอช พี พอรอไว้ได้หมาเดี๋ยวค่อยมา test กันอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับก็ยังอยากได้อยู่นะหมาลูกรักยังไม่ได้สักทีเลย แล้วก็นอกนั้นเนี่ยผมคิดว่าไม่น่ามีตัวฮีโร่อื่นที่ดูแล้วน่าจะแบกผมผ่านด่านเมื่อกี้ได้นะ เพราะจะมีตัวที่การไล่โจมตีก็จะมีฟูบุกิไงฟูบุกิน่าจะได้อยู่ป่ะถ้าได้ ulti มันน่าจะการไล่โจมตีของยุงไหม เออคำถามคือโอ้โหจะเอาฟูบุกิเลยเหรอพี่ก๊อตไง <laughs> ต้องขนาดนั้นเลยป่าวะพี่ก๊อตยูอาร์ต้องขนาดนั้นเลยวะ <laughs> ไปเลยเลยซันนี่เออตอนนี้เนี่ยยานโบลอสเนี่ยผมก็ยิงไปเยอะนะ ยิงไปเยอะนะครับตอนนี้เนี่ยผมอยู่เป็นอันดับห้าแต่จำนวนเนี่ยเยอะนะห้าแปดสามสามผมว่าตอนนี้เนี่ย ผมใกล้ที่จะแลกได้อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วเดี๋ยวหกสิบห้าเนี่ยเราได้มาใช้ใช่ไหมการ์ด buff ปลดหกสิบห้าป่าวะ การ์ด buff นี่การ์ด buff ปลดตอนหกสิบห้าผมคิดว่าตอนที่ผมหกสิบห้าเนี่ย เราน่าจะได้ใช้อะไรพวกนั้นพอดีไอ้ที่เรารอจะแลกนะครับแค่อยู่ที่ว่า เราจะทำไปทางไหน อีกทีนึง สมมติถ้าเป็น S Hero เนี่ยมันก็ได้อยู่เหมือนนะผมไม่รู้อ่ะไว้ตอนนั้นค่อยว่ากันนะเพราะมันอยู่ที่ตอน drop ด้วยว่า drop อะไรยังไง ส่วนยอดเติมเนี่ยวันนี้เราไม่ได้กดแพ็คอะไรมากนะครับมีกดแค่แพ็ค วันนี้มีแค่ซื้อแค่รายวันนะแล้วก็มันจะมีนี่ตอนแรกมันมีแพ็คหนึ่งที่ผมลิงก์ขึ้นมาแล้วผมลังเล ก็คือตัวแพ็คนี้นะครับ คือเมื่อเราตรงเนี้ยไอ้ตรงนี้นี่นี่เมื่อเราเล่นด่านตรงนี้ถึงด่านยี่สิบอะมันมีแพ็คที่เด้งเป็นการอัพของแต่ละสาย แล้วทีนี้ผมลังเลสายของอาวุธอยู่เพราะว่าถ้าเราได้สายอาวุธมาเนี่ย speed เราก็จะนำกว่าชาวบ้าน ผมก็นั่งคิดไอ้ speed มันนำกว่าชาวบ้านขนาดไหนวะ อ๋อสามหน่วยเต็มที่ก็สองเลเวลก็หกขั้นก็ ช่างแม่งแล้วกัน <laughs> หกขั้น มันแพงนะครับ มันยี่สิบกว่าดอลลาร์ยี่สิบหรือสามสิบนั่นแหละ ผมกำลังคิดโอ้ ยี่สิบสามสิบเนี่ยผมไปซื้อตัวดำเนี่ยเผลอๆเนี่ยอาจจะได้เอาไปเผื่อในเกียร์โลได้ ฉะนั้นก็ก็เลยเลือกที่จะ ข้ามแพ็คนั้นไปนะครับ ตัดสินใจแล้วว่าข้าม ก็เลยกดที่มันเป็นลำดับแรกที่มันเป็นคริสตัลไปก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้สำหรับตอนที่สิบสามนะครับ ยังไม่ได้ของทองเพิ่มเลยผมก็อยากได้เพิ่มอยู่นะ แล้วพวกนี้ก็ยังไม่ใช่จุดเวลาที่เหมาะ เดี๋ยวผมไปนั่งลองดูเรื่อง คอ เรื่องเรื่องคอหลังไมค์ว่าเอ้ยเราสามารถอัพตัวไหนอะไรได้ยังไง เสียดายนะไม่มีอีเวนต์แบบว่าเอา หินไปแลกเป็นหินแดงอะไรถ้าแดงเป็นแดงเลยนะอุ้ยคิงเนี่ย รอเจอกันแต่มันไม่พอจริงๆ คิงเนี่ยถ้าผมจะปลดเนี่ยมันมีอยู่ประมาณสามช่องทางนะ ก็คือหนึ่งพี่ก๊อตเดินหน้ามาผมสุ่มแล้วหินเหลือล้นไม่ก็ผมไม่ปลดพี่ก๊อตสองคือกิจกรรมลูกแก้วคริสตัลนั้นอาอาจจะมีตัวของคิง ตัวตัวอะไรนะไม่ใช่ตัวหินตัวลูกแก้วอ่ะไอ้ตัวหินนะแจกไม่ก็ถ้ามีกงล้อมากงล้อเนี่ยก็จะมีตัวหินให้ก็แล้วแต่ว่ามีกิจกรรม ไอพี่ก๊อตมันมาชัวร์ ลูกแก้วอีกอีกสองกิจกรรมอ่ะไม่รู้จะมาไหมหรือไม่รู้มาแล้วจะเป็นรางวัลแบบไหนก็รอลุ้นสำหรับคิงเรานะครับกว่าหนทางจะเข้าสู่คิงนี่ลำบากเนาะทั้งขาดทั้งตัวขาดทั้งหินโอ้ยยุ่งยากซะเหลือเกินนะแล้วต้องเป็นที่หนึ่งด้วยนะเออเล่นตัวนะเล่นตัวนะครับ <laughs> เราไว้เจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ